คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทาง ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีต้องมีผู้ปกครองให้คำแนะนำ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ มาพบมาเจอกันเหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะครับ เราก็จะมีแนวทาง นะครับ แนวทางของลาวพัฒนานะครับ เลขเพื่อนบ้านนะครับเนาะเลขเพื่อนบ้านนะครับลาวพัฒนานะครับ แอดจะลงให้ทุกวันนะครับเนาะวันจันทร์พุธศุกร์นะครับ แล้วก็ฮานอยนะครับของเซียนกทมนะครับ ลงทุกวันนะครับ เข้าทุกวันนะครับ เอฟ ซี เข้าทุกวันนะครับเนาะกับข้าวรายวันนะครับสลับฮานอยมัดรวมนะครับเนาะ นะเข้าทุกวันนะครับเนาะ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านก็ไปพิจารณาดูเด้อนะครับ ฝากกันไว้นะครับ กดติดตามไว้นะครับเนาะก็จะได้เห็นนะครับเนาะประทางคลิป short เด้อกับข้าวรายวันนะครับเนาะนะทาง short นะครับเนาะฮานอยมัดรวมนะครับเซียนกทมนะครับเนาะรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ เข้าทุกวันนะครับเนาะ นะไม่หนึ่งไม่สองสามบางทีก็เข้าสามนอยนะครับเนาะ อ่าบางเทื่อก็เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับเนาะนะก็วันนี้ก็เข้าไปนะครับ วันนี้ก็เข้าไปคือเก่านะครับเนาะ นะไม่ว่าจะเป็นสองเก้าสองเจ็ดอะไรนะครับ เข้าเบิร์ดนะครับมือนี้นะครับเนาะอ่ะนะครับก็ขอให้ นะครับชอบก็กดติดตามไว้นะครับเนาะเดี๋ยวจะ มีแนวทางมาฝากเรื่อยๆนะครับเนาะ เอฟ ซี อ่ะวันนี้ก็เป็นแนวทางลาวพัฒนานะครับเซียนบ้านนอกนะครับเนาะสี่พฤศจิกายนหกเจ็ดนะครับให้เลขเด่นนะครับเลขเด่นนะครับศูนย์ หนึ่ง หกนะครับอ่ะเรามาดูกันซิว่าเซียนบ้านนอกจับคู่ให้ตัวไหนกันบ้างนะครับเนาะเซียนบ้านนอกนะครับ เซียนบ้านนอกจับคู่ให้ตัวไหนกันบ้างเอ่ยนะครับ เรามาดูมาลุ้นกันนะครับ ก็ขอให้เฮงขอให้ปังขอให้เข้าคือเก่าเด้อนะครับเนาะอ่ะ ตัวแรกนะครับศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้านะครับเนาะ เอฟ ซี หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้านะครับ หก ศูนย์ หก หนึ่ง หก สอง หก ห้านะครับ มีแถมด้วยมีแถมด้วย มีแถมหนึ่งตัว <laughs> มีแถมด้วยนะครับสลับเซียนบ้านนอกแถมอีกหนึ่งตัว นะครับ นะครับก็ให้ใช้วิจารณญาณนะครับนะชมไปนะครับเนาะเพื่อความบันเทิงนะครับเนาะ การเราชอบเราก็ค่อยจัดนะครับเนาะถ้าขัดเราก็ผ่านไปก่อนนะครับ เราไม่ชอบเราก็ผ่านไปก่อนเด้อ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับเนาะ นะเซียนให้มาแบบนี้แหละนะครับเนาะเซียนก็ให้มาแบบนี้ นะครับแอดก็ไปตามเซียนนะครับเนาะเซียนให้มาเราก็ลงไปตามนั้นนะครับเนาะ เนาะเราก็ ขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับเซียนบ้านนอกนะครับเนาะที่มีแนวทางมาให้นะครับทุกงวดนะครับเนาะ นะไม่ว่าจะเป็นเซียนอุดรนะครับหรือว่าเซียน อ่ากทมโคราชนะครับคนโคราชนะครับเนาะนะครับ มีแนวทางมาให้ทุกงวดนะครับเนาะนะครับนะก็เป็น เอฟ ซี นะครับเป็นเจ้าของช่องแล้วนะครับเนาะเพราะว่านะก็ให้แต่ช่อง อ่าแอดจำนองพามวลนะครับเนาะนะครับของแอดก็มีไม่กี่ท่านนะครับเนาะมี สี่ห้า ท่านนะครับเนาะว่าจะเป็น อ่าเซียนอุดรเซียนลำปาวเซียนกทมคนโคราชบ้านนอก เซียนรุ่นมีหกเซียนนะครับเนาะหกเซียนนะครับเนาะสามนี่ก็ทำเฮ็ดเฮ็ดก็มาลงคลิปก็บ่ท่านแล้วพี่น้องเอ้ยนะครับเนาะนะครับเนาะเพราะว่า ออกวันเว้นวันนะครับ เอฟ ซี นะครับเนาะ นะ เอามาดูกันที่ว่า นะครับ ใช้วิจารณญาณให้ดีๆเด้อนะครับพี่น้องนะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับเนาะอ่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นแค่แนวทางนะครับเนาะเป็นแค่แนวทางนะครับเนาะสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับเหมือนเดิมนะครับอาจจะมีเสียงรบกวนจักหน่อยเด้อนะครับเพราะอยู่ติดหนใกล้ทางนะครับเนาะเอ่ออยู่ติดทางนะครับเนาะเสียงรถก็ดังดังนะครับ เอฟ ซี นะถ้ามันดังเข้าไปในนี้ก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับเนาะ นะขอขอโทษขออภัย เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับอย่าเพิ่งรำคาญกันเด้อนะครับเนาะ ไหนจะรำคาญเสียงผู้เว้ารำคาญเสียงรถบ่เป็นท่าปันใดเด้อพี่น้องเอ้ยเออนะครับเนาะ ก็ต้องเห็นใจกันแน่นะครับเนาะเขาเจ้าก็ใช้รถของเขาเจ้าอยู่นะครับเพราะว่าเสียงมันดังจักหน่อยนะครับเนาะ ดังก็ดังโพดนะครับ นะดังก็ดังเกินนะครับพี่น้องเอ้ยนะครับเนาะ ไม่ว่าอยู่ไสก็ตามเนาะรถนี่เสียงดังขนาด นะก็เป็นนะครับแนวทางลาวพัฒนานะครับเซียนบ้านนอกนะครับสี่พฤศจิกายนหกเจ็ด เด่นศูนย์ หนึ่ง หกนะครับ จับคู่ก็มีศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หก ศูนย์ หก หนึ่ง หก สอง แล้วก็หก ห้านะครับแถมนี่แถม แถมหนึ่งหนึ่งนะครับเนาะแถมหนึ่งหนึ่งเนี่ยนี่ละที่ที่ผมว่านะครับที่แอดว่านะครับ นะมันอาจจะเป็นเลขเบิ้ลก็ได้งวดนี้นะครับจักสิเบิ้ลตัวใดนะครับเนาะเพราะว่าเซียนให้แต่เลขเบิ้ลนะครับเนาะนะ ทุกเซียนเลยนะครับที่ผ่านมาก็เห็นมีแต่เลขเบิ้ลนะครับเนาะต้องมีติดละนะครับไม่สองก็สามไม่สามก็สี่ นะครับต้องมีติดเบิ้ลมาให้ทุกทุกเซียนเลยนะครับเนาะ นะแอดว่าจะน่าจะเบิ้ลนะครับงวดนี้น่าจะเบิ้ลนะครับเนาะ นะคิดว่าน่าจะเบิ้ลตามเซียน <laughs> เออนะครับเนาะเนี่ยละเซียนก็ชอบศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ หนึ่งห้านี่ตัวเก่านี่นี่เนาะหนึ่งห้าหนึ่งสามหกสอง หนึ่งหนึ่งเนี่ยเห็นบ่เนี่ย นะครับ นะทุกสิ่งทุกตัวนะครับออกได้หมดนะครับเนาะมีศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่แล้วก็หนึ่ง ห้า หก ศูนย์ หก หนึ่ง หก สอง หก ห้า แล้วก็หนึ่ง หนึ่งนะครับเนาะ มันออกได้หมดนะครับ เอฟ ซี มันออกได้หมดทุกตัวนะครับเนาะนะ มันออกได้หมดนะครับตัวที่เซียนไม่ได้วงกลมมันก็ออกนะครับเนาะนะ นะครับเพราะว่าเซียนก็บ่ฮู้คือกันนะครับว่ามันจะออกตัวไหนนะครับเนาะเซียนก็วงกลมไปตามที่เซียนชอบนะครับสำหรับแนวทางนะครับของรัฐบาลไทยนะครับเนาะ ของเซียนรุนนะครับก็มาแล้วเด้อนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ อาจถ้ามีเวลานะครับเนาะมีเวลาก็จะลงให้นะครับเพราะยังต้นเดือนต้นงวดอยู่นะครับเนาะ นะยังยังเพิ่งใหม่ๆอยู่นะครับอาจจะเดี๋ยวเซียนจะลืม ไม่ใช่เซียนจะลืมนะครับเดี๋ยว เอฟ ซี จะลืมนะครับเนาะลงไวนะครับลงไวเดี๋ยวเซียนก็จะลืมนะครับเนาะนะใจเย็นๆนะครับได้มาแล้วนะครับเนาะสำหรับอ่าสามตัวบนสองตัวบนนะครับสองตัวล่างนะครับเนาะ นะสามตัวโต๊ดนะครับของเซียนรุนนะครับรัฐบาลไทยนะครับได้มาแล้วเด้องวดวันที่สิบหก นะครับพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับได้มาแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นของ อ่าแม่บัวคนฟันแม่นก็หลุดไปอีกแล้วนะครับแม่ร้อยเอ็ดก็หลุดนะครับเดี๋ยวเราก็ไปตามกันต่อนะครับเนาะนะงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนนี้นะครับเดี๋ยวเราไปตามแม่บัวคนฟันแม่นกันต่อนะครับเนาะนะครับนะอ่ามันหลุดก็คือว่า นะครับ เป็นแค่แนวทางนะครับเนาะก็ไม่มีใครสามารถรู้นะครับเนาะว่ามันจะหลุดจะเข้านะครับเนาะ นะครับที่แอดเน้นย้ำไว้ตลอดนะครับเพราะว่ามันเป็นแค่แนวทางนะครับไม่มีผู้ใดรู้นะครับว่ามันจะออกตัวใดนะครับเอา นะครับสองทุ่มครึ่งก็ให้ไปจัดกันนะครับสำหรับลาวพัฒนาเซียนบ้านนอกเด้อนะครับเนาะ นะครับเนี่ย ตามนี้แหละนะครับเนาะ เอฟ ซี นะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านไปนะครับเนาะนะทุกสิ่งทุกอย่างเป็นแค่แนวทางก็แล้วกันนะครับเนาะวันนี้ก็ขอให้โชคดีกันทุกคนนะครับสองทุ่มครึ่งนะครับเนาะ ชอบก็จัดไปนะครับเนาะนะฝากกดติดตามด้วยเด้อนะครับสวัสดีครับ